F หก จ้างผีน้อยทำงานถ้าโดนจับปรับแพงไหมหมายถึงว่าน้องถือวีซ่า F หก แล้วมีลูกจ้างเป็นผีน้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ น้องฟังดีๆนะคะ มาดามจะบอกว่าเราเป็นต่างชาติเนาะแล้วเราจ้างผีน้อยเนี่ยมันเป็นประวัติเสียนะคะ กับที่เราถือวีซ่า F หก เวลาที่เราไปต่อวีซ่ามันจะเป็นผลเสียนะคะ มันอาจจะทำน้องอาจจะโดนเตือนว่าอ่ะรอบนี้คุณทำผิดนะ รอบต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชคดีนะ คุณอาจจะถูกยกเลิก หรือคุณอาจจะต่อวีซ่าไม่ได้นะคะ เวลาที่ ผีน้อยโดนจับนายจ้างจะโดนค่าปรับแบบไหนบ้างนะคะ เท่าที่มาดามฟังผู้ประกอบการนะคะ ฟังเถ้าแก่ที่เขาโดนปรับมานะคะ เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับตมแต่ละเขตความเข้มงวด ความโหดร้าย ความความแบบไม่ลดอะอะไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตมแต่ละเขตจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ค่าปรับนั้นจะดูที่ผู้ที่ถูกจับว่ามาอยู่กับน้องกี่ปีนะคะ หรือผู้ที่ถูกจับเนี่ยผีน้อยเนี่ยที่ถูกจับเนี่ยเขาโอเวอร์วีซ่ามากี่ปีนะคะ เช่นถ้าโอเวอร์วีซ่าเยอะค่าปรับก็จะเยอะขึ้นอยู่กับการซักถามการตรวจสอบการลดให้หรือไม่ให้ แต่ในเบื้องต้นนะคะ เท่าที่ถามผู้ประกอบการมานะคะ ที่เขาโดนเนี่ยมันแล้วแต่คดีนะคะ ว่าจ้างมาเพื่องานแบบไหนแบบไหน มันมี list ด้วยนะว่างานเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยงานแบบนี้แบบนี้นะคะเขาแยกแยะอีกนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่โอเวอร์วีซ่าจะขึ้นอยู่กับแบบนี้เป็นเกณฑ์นะคะ และขึ้นอยู่กับตมนะคะ ค่าปรับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สองล้านวอน สามล้านวอน สี่ล้านวอน ห้าล้านวอนต่อหนึ่งหัว ลูกน้องที่อยู่กับเรา เช่นบางร้านนะคะ มีหมอนวดอยู่ที่ร้านอ่ะ ห้าคน ถูกจับห้าคน แล้วร้านนั้นนะคะ ไปตรวจเจออะไรที่มัน มันมีความเสี่ยงเยอะ ตมปรับหัวละสี่ล้านวอน ห้าล้านวอน เช่นมีลูกน้องห้าคน ถ้าโดนปรับสี่ล้านวอน ก็ยี่สิบล้านวอนที่จะต้องจ่าย แต่ถ้าบางร้านไปเจอตมใจดี อาจจะไม่ได้ปรับเยอะ เขาอาจจะปรับแค่หัวละสองล้านวอน หรือหนึ่งล้านห้าแสนวอน อันนี้มาดามตอบไม่ได้นะคะ แต่เท่าที่รู้คือผู้ประกอบการจะโดนค่าปรับด้วยนะคะ และค่าปรับในปัจจุบันนะคะ ตมเกาหลีโหดมากนะคะ ไม่ค่อยลดนะคะ ผู้ประกอบการเองที่เป็นเจ้าของโรงงานนะคะ ที่จ้างแรงงาน อี เก้า จ้างแรงงาน อี เจ็ด นะคะ แล้วก็มีลูกน้องที่เป็นผีน้อยเนี่ย เขาก็โดนจับ และเขานะน้องๆจะเห็นหลายโรงงานว่าจะไม่รับแรงงานผีน้อยเลย เพราะถ้าเกิดถูกจับปุ๊บนะคะ เจ้าของโรงงาน โรงงานนั้นจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์ โรงงานนั้นจะต้องจ่ายค่าปรับต่อหัวผีน้อยที่โดนจับ โรงงานนั้นนะคะจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์ และจะนะคะไม่ให้รับแรงงานที่แบบถูกกฎหมายเข้ามา แล้วมันก็จะมีผลถึงคนที่อยู่โรงงานนั้นจะเปลี่ยนจาก อี เก้า ไปเป็น อี เจ็ด นะคะ โรงงานขึ้นแบ็คลิสต์ เถ้าแก่โดนแบ็คลิสต์เด้งไปหลายกระทงนะคะ อันนี้คือผลเสียที่มันเป็นเอฟเฟกต์นะคะ ดังนั้นผู้ประกอบการโรงงานหลายๆที่เราจะเห็นว่างดรับแรงงานผีน้อย เพราะเวลาที่ถูกปรับเขาโดนด้วยนะคะ อันนี้คือที่มานะคะ